นี่นะคะก็คือ เหล็กที่ออยขัดเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ ก็ค่อยทยอยขัดออกอีกนะคะ ทุกคนทำแบบใจเย็นนะคะ แบบนี้เราต้องใจเย็นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ นี่คือ เหล็กที่ขึ้นสนิมนะคะ ที่ยังไม่ได้ขัดนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่าง เพื่อนๆคะวันนี้เดี๋ยวออยจะพาเพื่อนๆมาดูเหล็กที่ขึ้นสนิมนะคะ นี่ค่ะ เหล็กที่ขึ้นสนิม แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาขัดวิธีธรรมชาตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อน้ำยามาขัดเลยนะคะ วิธีของออยออยจะใช้ การเอาเหล็กไปแช่ในน้ำสักประมาณ1ชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วออยก็จะนำมาขัด เดี๋ยวออยจะพาเพื่อนๆไปขัดดูนะคะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อน้ำยาเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะก็คือเหล็กที่ออยเอามาแช่ไว้ในน้ำนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวออยก็จะเอาขึ้นมาขัดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปขัดพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ อันนี้แช่น้ำไว้ประมาณ1ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมาขัด ต้องใช้ฝอยแบบนี้นะคะ มาขัด แต่ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ วิธีนี้นะคะ ต้องใจเย็นนิดนึง ใกล้ขาวแล้วนะคะ ทำแบบนี้นะคะ เราไม่ต้อง เปลืองนะคะ ไปเปลืองตังนะคะ ทุกคนต้องไปซื้อน้ำยามาขัดนะคะ ใช้แบบวิธีประหยัด แบบนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขาวแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะก็คือ เหล็กที่ออยขัดเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ ก็ค่อยทยอยขัดออกอีกนะคะ ทุกคนทำแบบใจเย็นนะคะ แบบนี้เราต้องใจเย็นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ นี่คือ เหล็กที่ขึ้นสนิมนะคะ ที่ยังไม่ได้ขัดนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่าง นี่ค่ะ ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ ถ้าเกิดแช่ได้ทั้งวันก็ดีเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราได้ขัดออกง่ายนะคะ ทุกคน อันนี้ออยลองทดลองดูประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ขัดออกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ ออยหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ใครที่ทำแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีเวลานะคะ ทุกคนแล้วก็ใจเย็นนิดนึงนะคะ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะคะออยก็จะใช้วิธีการขัดแบบธรรมชาติ แล้วก็ใจเย็นแบบนี้นะคะไม่รีบนะคะ ทุกคนค่อยๆขัดไปเนาะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปสัมผัสกับสารเคมีด้วยนะคะ ทุกคนบางทีสารเคมีอันตรายเนาะบางทีเราก็ไม่อยากไปสัมผัสเนาะเราก็อยากจะใช้วิธีธรรมชาตินะคะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวออยก็ทยอยขัดไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามออยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ